สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรเช่นเดิมเช่นเคยครับ
ครับอย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe ใบบักกรูดนะเอาละครับมื้อนี้พาพี่น้องเฮา
แม่ ครับ
มาเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับ
ครับ
มื้อนี้เฮาอยู่เขตอำเภอกุชินารายณ์
จังหวัดกาฬสิ
ครับเขตต่อสกล์นคร
นธุ จ้า
เขตต่อหนองคายอยู่ส้นบ่ไก่กันแห้งดอกครับพี่น้องครับ
มา
เอาละครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเที่ยว เอ่อบ่เคยบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องครับ
เป็นเป็นพุทธสถาน
เนาะศูนย์ปฏิบัติธรรมนำ
อ่าดินแดนพุทธธรรมโอ้
ดินแดนพุทธธรรมเมตตาสติ
นี่นี่นี่
นะครับช่วงนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สีผ้าพี่น้องไหว้พระไหว้เจ้าขอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า อ่า แม่น
ไปเบิ่งแหล่งธรรมะและก็เชิงธรรมชาตินำครับผมเชิญคัรับ
ครับ คร บ โอ้เฮ็ดเฮ็ดไม้ขึ้นไปดี สูงอยู่เนาะ ไปไป
ไปหาเก็บประกอบอีกเถอะ
มานี่บ่
ไปไหนอ่ะ ชาติ อ๋อ
อ่ะ
พี่น้องครับ พระแกะสลัก
โอ้ในหินเลย
งามงามครับ
อืม
ฝีมือครับ เบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง โอ้
เอา
ฝีมือละเอียดอ่อน
อันนี้เจ้าวาดบ่
บ่ <laughs> งามบ่
งามโอ้ย แกะสลักบ่ได้ง่ายนี่เนาะ
บ่แล้ว สัตว์
สวยงาม
อ้ายไง
ฐานดอกบัวนี่
ทำด้วยแรงศรัทธา
อืม
ถ้าไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียร
แกะสลักจากหินนี่พี่น้อง
ก็บ่ได้
อืม
นะครับ
ไป
ไป
มีบันไดขึ้นไปโอ้ เมื่อกี้ผมเห็นถนนรถเขาแล่นขึ้นอยู่ครับ
อันนั้นเคลียร์ย่านางด้วยเนาะ
แม่นบ่เออแม่น พญานาคโอ้
โอ้ อย่าให้อ้วนนะ
มีบันได ไม่อ้วนหรอก
แต่แต่หลังพุ่น
ไม่อ้วนหรอก ผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ <laughs>
สาว
ผู้สาวแล้ว
หน่อย
นั่นวิสาททำท่าถาม <laughs> อยู่บอกเมียมึง
ไม่
สวัสดีจ้าลูก
มาจากไหนครับ
ว่าเราพยายาม
ถามโอ้มีผู้บ่าวหรือวะเนาะเปิดท่านนี่
ครับ
<laughs> มาใส่ลูก
มาจากบ้านโขก
โอเคมาจากคน
ต้องคน
สองคน
สองคน
ถ้าสามคนมันจะมีอีกผู้หนึ่งดอก
เนาะ อ่าลูกโชคดีปีใหม่เด้อ
อ่าสวัสดีลูกจ้าไป
อ่า
ไหว้พระกันแล้ว เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมา
มามามาไหว้พระไหว้พระ
พอกันอีกแล้วนะครับ อืมในตู้เย็นเลยนี่มาเลย
อะไรไอ้ตู้เย็น โอ้ยกี่รถเพิ่นน่ะ
จอดพี่ได้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นไหม เราจะได้เดิน
แรงศรัทธา
สัทธายายแหลมว่าอันยังก็ในรายการเบอร์พ่อยไหม
อืม ศรัทธา
กล้วยหน่อยเกียกตมใช่ไหม
เออศรัทธาค่อยหน่อยเกี่ยวตัว
สัทธาสัตว์ก็คือกล้วย ท่านี่ก็คือตมมาท่านเนี่ย
อืม โอ้
ความหมายเล่านะ
อืมอืมอืมเลือกซึ่งอยู่ได้เนาะ
มันเลิก
นั่นแล้ว มุกสั่ง <laughs> อ่ะเนิ่นแล้ว อ่า
มันพาของ
อ่า
นะนะ หาเก็บประกอบ
บ่เข็ดอีก
นี่ต้นประกอบคนใกล้ๆนะ
แม่นละ บ่แม่นละ
มันงิ้ว
โอ้ต้นสาระนั่นน่ะ
ใช่ปะ
อืม
เนี่ย
โอ้บางงิ้วงิ้ว เฮ้ยเหมือน
คือว่ามีหนาม
เหมือนต้นสาระอันอยู่อินเดียน่ะ ดอกจังซี่แหละ ทีนี้ เนี่ย ซูมไปเบิ่งใกล้ๆมึง ดอกเป็นผู้เป็นผู้
วัดภูดานไหยินดีต้อนรับค่ะ
เจ้า
สาธุจ้า จ้าสาธุสาธุจ้า
เงินก็จะใช้เลยไหม เอามาอยู่นะ
เห็นไหม
เอาเลยค่ะ
นี่นี่
สามกิโล แอลกอฮอล์
สาธุเหตุบุญเด้อ ขอบุญ
เงินค่ะ หอบเลย หอบเลยหอบเลยแล้วแอลกอฮอล์เลยนะคะ
สาธุดาวเรื่องดาวเรื่อง
เอาเลยค่ะ
อ่ะ นี่ครับพี่น้อง ไปไหว้พระ ธูปเทียนบ่ต้องครับเดี๋ยวสิเป็นการ รบกวนกินควันแล้วก็ อาจจะ อ่าไหม้ใบไม้ใบไหลได้นะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นธูปเทียนนะครับ อยู่ในเขตป่าเนาะ อืม โอ้ร้านเพิ่นเฮ็ด
ภูดาน
ลายตาดีจัง
ภูดานไห
โอ้ ยอด โอ้ ได้ถ่าย อืม โอ้โอ้โอ้นี่เห็นไหมครับทุกที่ ของมันก็กาดอย่าตกครับนี่ อืมครับไปเลยครับ มีองค์จำลองพระศรีอริยเมตไตรด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ สาธุสาธุ ไปแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอก ชมบรรยากาศนะครับ ปล่อยไฟย่างขาโค้งๆเนาะ นี่ครับ
เบิ่งล่ามถ้ำครับ
เนี่ยยิ่งยิ่งเฉพาะคำนี้ครับ คำเดียวเลยหูเรื่อง
เอ๊ะ
ถ้าทุกคนมีนี่เฮ็ดหยังก็ บ่ผิด สติครับนี่ทุกคนมีสติเฮ็ดหยังบ่ผิด ไป โอ้ อืมบัวพ้นน้ำแล้ว อืม เสียงเป็น
โอ้ตายกับไทย
อืมโอ้ทั้ง ปั๊มกล่องเลย ไป วางทั้ง วางทิ้งคิด วางทิ้งรู้โอ้วางทั้งคิดวางทั้งรู้
ก็ดีนะ
อืม หูเบิดแล้วสุอย่างอืม
อืม ก็เห็นดี
ก็ก็ทิ้งไปเนาะ
แต่ละหน่อย
<coughs> โอ้พญานาค มื้อเช้าเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยพญานาคเจ็ดเศียร
อืม เหรอ
มื้อเช้าที่วัด
อ่าอ่า
อันนี้เก้าครับ
เดี๋ยว
เก้าเศียร โอ้ปางลีลา
ฮะ
ปางลีลา
ว่า
โยกง่ายนะ
เดี๋ยวเลย
อืมเป็นเดี๋ยว
อ่าเนาะ
ให้เพิ่นทายก่อน
เดี๋ยวจ้ะ
เอาเลยครับเอาเลย ครับครับโอ้ นี่ ความอ่อนช้อยความสวยงามครับเป็นศิลปะ ไกลนะครับ แม้กระทั่งพญานาคครับโอ้
สวยงามประติมากรรม
แล้วหันลงข้างล่างบ่ ข้างล่างบ่
พญานาค ขาวทอง สีขาว อืม พญานาคเก้าเศียรครับ ความสวยงาม
ก็รถขึ้นได้อยู่ด้วยนะเดีย
ถอดไปเสียเนาะ ไวไฟเสียแล้วนะ
พี่น้องครับหม้องนี้ก็ถือว่าเป็นหม้องปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะมุมนี้นะครับถือว่าเป็นแลนด์มาร์คก็ได้ งานฝีมืองานศิลป์แกะสลักพระพุทธรูปครับให้ยายสอนเป็นมือกล้อง
อืม
พาพี่น้องไปเบิ่ง หัตถศิลป์ทาง พุทธศิลป์เนาะ
ครับ
ไปยาย
ครับโอ้ สังกัจจายครับ
แกะ
อืม
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ สงบเงียบ
ใช่
ฟังที่เราคุย ฟังที่เราคุย
อืม
เป็นอะไรท่องเที่ยวขึ้นมาได้
ใช่ ก็ก็เป็นก้อนหิน
ไม่ต้องเอา เอาพระพุทธตั้ง ทำให้ให้ธรรมชาติ
ใช่
มันสร้างสรรค์เอง
ธรรมชาติ ใช่ ต่างกันได้กับซื้อมาตั้ง
โอ้โห ความศักดิ์สิทธิ์เลย
องค์ล่างด้วยเพื่อน
ครับ
ห้ามไร
เรียน
สร้างดีๆเนาะพี่เนาะ น่าไปถามเนาะ
ครับ มีปางหลายๆปรางนะครับ
แต่ต้องขอ
ขอที่ต้องเปิดโลกเล็กต้องเปิด เปิดอะไร
ขอทางกรมศิลป์นะกรมอะไรนะ เกี่ยวกับ
ขอ ขออันนี้มัน
ทรัพยากรนะ มุมนี้ก็สวยครับพี่น้องครับ เบิ่งไกลๆครับ แกะสลักนะครับ ศิลปะ เอ้า เป็นผู้สาวกลุ่มเก่าวะครับนี่ <laughs> ใช่ปะนะ เดี๋ยวครับ หลังจากเมื่อกี้นี่ออกมาห้องสิผ้า ออกมามุมเดิมนะครับ แต่เข้าข้างในนะครับ เวียนดูนะครับ
จับดูสิ จับดูแล้วก็เอาก้น ไว้
คนมาหลายครับพี่น้อง โอ้ คุณยายเพิ่นมา
ไว้ก็เอาไม่อยู่หรอกถ้าร่วงอยู่
คุณยายเพิ่นมาเที่ยว <laughs> สวยงาม นี่ยังไง โอ้โหจักหมองลี่ดีเนาะ เคยเป็นเขียดด้วยเนี่ย
จ้า
โทษนะครับ สาธุ พี่น้อง ในถ้ำนะครับ ดูหินครับ สวยงามมากนะครับ
ต้องมองให้ดูว่าสวยไหม
สวยเนาะ
อืม ใส่ความ
หินเพิ่นท่าสี
อืม
เป็นเงินสวยมาก
อืม
งามหลายพี่น้องครับ สาธุ
อันนี้เขาปั้นเองนะไม่ใช่เป็น
เหรอแต่ข้างในของจริง
เป็นปั้น ปั้นแล้วให้เป็นอะไร
สักครู่ครับพี่น้อง
มนุษย์มันจะถึง
ข่าวไล่ตาเลยพี่น้องเด้อ พุทธศิลป์ศิลปะ
แต่ก้อนหินอยู่ในนั้นเป็นก้อนหินแท้นะครับพี่น้อง ก้อนหินอยู่ในถ้ำนะครับ สวยงามพี่น้อง ว่างๆก็มาเที่ยวด้วยพี่น้องเด้อ เป็นถ้ำน้อยครับ ถ้ำน้อยแต่สวย สวยมาก เดี๋ยวสิไปเก็บรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับ เข้ามาข้างในอีกทีหนึ่งครับ สวยงามมาก ในถ้ำนะครับ
นี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
โอ้ โอ้มีคนดังมากนี่ครับ
สวัสดีครับไอ้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ครับได้ครับ
ให้พี่น้อง
อยู่ที่อาจารย์จะอยู่ที่นี่ไหม
อะไรก็ครับ
อยู่ที่นี่แล้ว
ผมเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ครับกลับมาสองอาทิตย์มาถึงกลับมาสองอาทิตย์
งามงามพี่น้อง
ครับหลวงปู่เพิ่นมาอยู่ครับไปกินที่เลขครับ
อื ม สาธุ
นั่นแสดงว่าคอยต้องมาเยี่ยมนะ
ครับ
พอดี
รอยพระพุทธบาทดั้งเดิมครับผม
อ่าพระพุทธบาทดั้งเดิมเหรอครับ
รอยดั้งเดิมหลวงปู่เพิ่นนิมิตเห็นเพิ่นคุณแม่ได้อยู่นี่ครับข้างในข้างในเจดีย์ตรงนี้เป็น
โอ้
มีโอกาส
เบื้องซ้ายครับ
มีโอกาสผ่านมาเลยแวะเข้ามานะ
ครับ
สวยงามพี่น้อง
คือ ไม่คิดเลยไม่รู้ว่าจะมีพอดีมีคน เขาแนะนำให้มา
ครับคนคนแถวนี้ครับแต่ก่อนเพิ่นเป็นมาเปิดครับ
คน ก็เลยแล้วก็เลยขับรถกลับมา
มีอีกหลายจุดครับ
เป็นธรรมชาติเด้ครับ
ไปเบิ่งตรงไหนนะครับ
บ่ได้จัดแต่งเลยครับ
ที่ที่เจตลาดข้างล่าง
งามโดยธรรมชาติ
ข้างล่างลงไปเบิ่งไปครับนครพุทธานุภาพครับ
ที่ด้านไหน
อ๋อสวยงามนะครับ
ข้างข้างล่างนะครับทุกทางทาง
สวยงามสวยงาม
เยสลักใจพระครับผม
ไปดู สวยครับ
แต่มีอีกตรงหนึ่งที่หลวงปู่เพิ่นยังไม่ได้
อ๋อก็มีจัดแต่งเสริมอยู่ครับ
ยังไม่ได้เปิด
แต่งเสริมอยู่
คนเข้าไปแต่ว่าจะเป็นพระแกะสลัก
นะครับ ก็มีศิลปะใส่เสริม
วัตถุกองใหญ่ๆครับแกะรอย
กลมกลืนกับธรรมชาตินะครับ
เป็นพญานาค
งาม
ก็ตรงนั้นเพิ่นยังไม่ได้เปิด
เข้าไปตรงห้องพระแล้ว
เอาละครับ เอาพอดีพ่ออ้ายเราดูแลอยู่นี่เนาะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญชวนพี่น้องเข้ามาแหน่วัดหม่องนี้รายละเอียดไปยังไงให้พี่น้องเพิ่นมาเที่ยว มากราบมากราบมาไหว้
ตรงนี้เพิ่นเอิ้นว่าพุทธสถานภูดานไหครับ
ครับ
เป็นที่ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่พ่อสุรเตโชเพิ่นธุดงค์มาครับแล้วก็ได้มาจากตะกอนเป็นป่าลกล่างครับเพิ่นก็ได้มา
ครับผม
อยู่เป็นหลักเป็นฐานในให้บ้านกุดป่า จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอกุชินารายณ์
ครับ
ปฏิปทาของเพิ่นก็คือพระกรรมฐาน ปฏิบัติภาวนาครับหลังจากที่บ่มีอย่างเลยกับแรงศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมานี่ก็ซอยกันสร้างครับหลวงปู่เพิ่นมี อ่าปฏิภาณจะสร้างอหย่างกะหลังจากนั้นลูกศิษย์ลูกหาผู้มีมีหน่อยมีหลายกะมารวมกำลังกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ครับอยู่นี่เพิ่นจะบ่แตะปัจจัยบ่มีกฐินบ่มีผ้าป่าเพราะฉะนั้นอ่าสิ่งที่ปลูกสร้างอยู่นี่ก็มีเป็นอ่ากำลังศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาและคนที่เคยมาทำบุญล้วนๆเลยครับ
ครับ ครับผม
บ่มีอ่าวัตถุมงคลให้บูชา
ครับ
ครับผมเป็นพระกรรมฐานปฏิบัติภาวนาครับ
เอาพี่น้องถ้าอยากมาปฏิบัติธรรมหรือพี่น้องจากทินต่างทินผ่านผ่านมาแถวกาฬสินธุ์อำเภอกุชินารายณ์
ครับ
ก็แวะมากราบมาไหว้ได้
กับเซน
เนาะ
เซนกุชินารายณ์มุกดาหารครับออกจากอำเภอกุชินารายณ์จะไปทางมุกดาหารประมาณสิบสองกิโลครับผม
ครับอ้าย
จะมีป้ายน้อยๆบอกว่าพุทธสถานภูดานไหอยู่ทางซ้ายมือครับ
ครับผม
แล้วก็ขับรถเข้ามาจากปากทางอีกประมาณสักโลนึงครับเอาก็พอแล้วครับ
ครับขอบคุณนายหลายๆด้วยครับเรื่องให้ข้อมูลครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับกงามหลายครับน้องนะเด้ออย่าลืมมากราบมาไหว้เด้อพี่น้องร่มเย็นดีครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมะคือธรรมชาตินะครับ เอาละครับ ไปเข้าไปต่อมันเนี่ยงามหลายพี่ชายสวยเนาะ
นี่ขนาดเลยก็เลยต้องกลับมา <laughs> ถือว่าโชคดี
พระธาตุเตโชครับตรงนี้ ตรงนี้เพิ่นเรียกว่าพระธาตุเตโชหรือว่าพุทธเตชะเจดีย์
อ่า
เจดีย์ของพระพุทธเจ้าผู้มีอานุภาพมาก
ครับ
ด้านบนเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
นี่นะครับ
แล้วก็องค์พระประธานด้านในของเจดีย์ที่เป็นองค์แทนของพระศรีอริยเมตไตรปางตรัสรู้ครับผม
ครับผม
แล้วก็อยู่ในนี้นอกจากประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วแล้วก็มีมีอธิธาตุของหลวงปู่จามมาประดิษฐานอยู่นี่นำให้ผู้คนได้กราบไหว้
อื มครับผม
แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าอยู่นี่มีอธิธาตุของหลวงปู่จามนะครับ
อ๋อ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณ